เติ้ล โอ้ยเวียง อุ้ย ตามบาโวโอ้ยโทษพี่โทษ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 พี่โทษ
เฮ้ยเฮียนี่เหลือนเฮ้ย เฮ้ยเฮียนี่เหลือนเฮ้ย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 เป็นเรื่องไอ้สัตว์เป็นอะไรมีอาการหนอไอ้เฮีย
เฮ้ย
มึงมีอาการหนอไอ้สัตว์มีอาการหนอไอ้เฮีย
โอเคครับคุณดูวันนี้นะครับผมจะปลอมตัวไป test clan TURBO นะก็คือ TURBO สาขาพิจัดนะครับ TURBO สาขาแครี่นะครับ ผมเนี่ยจะให้เพื่อนผมเนี่ยพูดนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าดิสไปแล้วแบบให้เพื่อนผมพูดว่าแบบพี่จัดผมเพื่อนเซียนเองนะพี่เป็นทีมงานใหม่ผมอยากเข้า TURBO เซียนบอกให้มา test กับพี่ครับขอหนึ่งหนึ่งสักเกมได้ไหมแล้วถ้าแบบได้หนึ่งหนึ่งผมจะเป็นคนเล่นและให้เพื่อนนั่งพูดนะครับก็เดี๋ยวไปรอดูนะครับว่า ผมจะชนะเท่าไหร่หรือว่าผมจะแพ้เชียร์ผมกดหนึ่งเชียร์พี่จัดกดสองไปดูกันเดี๋ยวเข้าดิสเลย ฮัลโหลพี่จัดพี่
อะไร
ผมฝากเพื่อนผม test clan คนหนึงได้ป่ะมันมันอยากเข้า TURBO อะแต่ผมไม่อยากใช้เส้นสายเข้าอะให้มันหนึ่งหนึ่งพี่สักเกมหนึ่งได้ป่ะ
คือให้มันหนึ่งหนึ่งกับพี่เหรอ
ใช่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 
ใครเนี่ยเพื่อนมึงใครเนี่ยมีชื่อเสียงเรียงนามเปล่า
ชื่อเพื่อนผมที่มหาลัยนี่แหละไอ้ตั้มพูดดิ
ใช่เหรอ
สวัสดีครับพี่
เออเดน้อง
สวัสดีครับวันนี้ผมอยากลองมาเทสสักเกมอะครับ
คนเหนือเนี่ยพี่คนเหนือเนี่ย
มึงคน มึงคนมึงคนที่ไหนนะ
คนเชียงใหม่นี่แหละ
คนเชียงใหม่ครับ
คนเชียงใหม่มึงพูดพูดภาษากลางได้ไหมพูดภาษากลางได้ไหม
ได้ได้ครับได้ครับ
เอามึงพูดภาษากลางดิเออกูไม่ชอบพวกไม่ชอบพวกเบียวเชียงใหม่อ่ะ
ไม่ ผมผมผมจะ ผมจะให้มันเข้าเข้าสาขาพี่กี่หัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำละ
อ๋อสาสาขาพี่สาสาขาพี่หกหัวผ่านครับอันนี้คือเจนหนึ่งหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่ให้มันหนึ่งหนึ่งมันมันเพิ่งมันเพิ่งฝึกฝึกไอ้น่ะ ฝึกคอมอะได้เดือน
อ๋อ อ๋อได้ได้ได้น้องเดี๋ยวรอพี่ลงตีมกัน
ไม่ให้มันให้มันหนึ่งหนึ่งกับพี่แบบคิวต่อไปได้ป่ะ
อ่ะโอ้ยมันมีคนต่อคิวอยู่ดิเอ้ยขอไอ้บอยดิ
เกมหนึ่งแล้วป่ะพี่เกมหนึ่งแล้วป่ะ ให้มัน test ได้ไหมเนี่ย
ได้ก็ให้ test ได้อยู่แล้ว
เกมหน้านะ
ทำไมมันจะเข้าสาขากูอ่ะเอ้ยไม่เอาแวนแคนนะ
ไม่ถ้าเออไม่แว้นเพราะถ้าเข้าสาขาผมมันมัน test ไม่ผ่านไง
เฮ้ยสาขากูมันก็ไม่น่าผ่านหรอกมั้งกูเดี๋ยวนี้กลับมาเล่นเก่ง
โอ้ย โอ้ย เกมหน้านะโอเคป่ะเดี๋ยวผมให้มันสร้างรอ
เอ้ยเดี๋ยวรอรอรอก็ดีให้คิวน้องก่อน
เกมหนึ่งเกมหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมโดไปร้อยหนึ่งก็ได้
อ่ะ อย่างนี้คุยกันง่ายหน่อย
เออผมโดไปร้อยหนึ่งให้มันให้มัน test เกมหนึ่งนะเดี๋ยวผมโดไปร้อยหนึ่งนะให้มันเล่นเกมหน้านะผมจะไปอาบน้ำละพรุ่งนี้มีเรียนเช้า
จัดเก่ง เออมามาเออได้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 
ได้
คนดูเดี๋ยวเดี๋ยวจบเกมนี้ไปยิงเพื่อนในเซียนหน่อยวะ
ก็ตอนนี้นะครับพี่จัดกำลังแบบ test คนอื่นอยู่นะผมก็ได้ donate ลัดคิวไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยคือแบบถ้าผมไม่ donate ก็คือเพื่อนผมก็ไม่ได้ test คือผมก็ไม่ได้เล่นคือปลอมตัวก็ต้องนั่งรอผมโดไปแล้วร้อยหนึ่งเดี๋ยวรอพี่จัดจบแล้วก็เข้าห้องมานะครับเดี๋ยวผมจะมามามาอัดอีกทีนึงเดี๋ยวไปรอดูกัน คือตอนนี้นะครับก็รอพี่จัดจบนะครับแล้วก็ตอนตอนระหว่างเนี้ยถ้าพี่จัดแบบถามอะไรเพื่อนผมผมจะให้เพื่อนผมแบบพูดดีๆนะแต่พอเข้าไปในเกมปุ๊บเนี่ยถ้ายิงถ้าผมยิงได้
ต่อแล้วน้อง
win หนึ่งปุ๊บผมจะให้เพื่อนผมแบบเริ่มเริ่มค่อยๆไล่ทีระดับแบบว่าเฮ้ยมาว่ะ win แรกอะไรพูดประมาณนี้แล้วพอ win ที่สองแบบโอ้โหก็ไม่เท่าไหร่แล้วแบบ win ที่สามอะไรเงี้ยเริ่มบับแล้วผมบอกเลยนะพี่จัดหัวร้อนแน่นอนอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรารอพี่จัดจบนะครับตอนนี้
อะไรวะ
แกเล่นไปกี่ win แล้ววะกี่ win แล้วไม่รู้อะแต่เล่นมานานแล้วอะน่าจะใกล้จบแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเรารอเรารอเขาจบนะครับ
หกห้า
เอ้ยน้องน้องมึงชื่ออะไรนะ
ชื่อตั้มครับ
ตั้มอ๋อโอเคอายุอายุอะไรเนี่ยอายุอะไรนะ
ประมาณสิบแปดกับสิบเก้าครับ
มึงประมาณอายุตัวเองด้วยเหรอ
<laughs> สิบสิบเก้าครับ
เออมึงมึงประมาณอายุตัวเองเหรอมึงโอ้ แม่งเอ้ยอายุตัวเองแม่งยังประมาณอยู่เลยมึงไหวไหมนี่
แต่จำไม่ค่อยได้ครับ
อ๋อโอเคน้อง คนที่จำอายุตัวเองไม่ได้วะ
พี่พี่แจ็คใกล้จบยังครับอีกกี่ปีครับพี่
เออเจอไปน้องวินจะละ
โดนกูโดนกูอี win เดียวมันจบแล้วคนดูอี win เดียวมันจบแล้ว
มันจะโดนกูแล้วนี่
มึงมึงว่าสกอร์เท่าไหร่
เจ็ดสองเลย
ฝีมือกูกับฝีมือเขานี่แบบ ก็อย่างนี้อยู่นะ
อืม
แต่หนึ่งหนึ่งฮึมอยู่นะน้อง
แต่ว่ากูเห็นเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มพัฒนาฝีมือแต่ว่าตอนที่เขาเล่นตอนที่เขาเล่นแรกๆมันแบบเขาเพิ่งเล่นไงตอนนี้เขาน่าจะตึงขึ้นแล้วอะ
คิวลืมอ่ะ
แต่กูว่าพัฒนาฝีมือตัวเองทุกวันอยู่เหมือนกัน โอเคมึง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 ถามเขาดิว่าแบบแบน skill ตัวละครอะไรไหมพี่
พี่จัดแบน skill ตัวละครอะไรไหมครับ
แบนแบนน้องไม่เล่นวอร์แข่งไม่เล่นวอร์แข่ง
อ๋อโอเคครับครับ พี่จัดผมตื่นเต้นอะผมอยากเข้าเทอร์โบมานานแล้วอะ
เอ้ยน้องพี่รู้พี่รู้
ตื่นเต้น
คือสาขาพี่นี่รับแต่คนโหดนะ
อืมก็พี่ต้องดูฝีมือผมครับผมก็ไม่กล้าพูดว่าผมโหดนะครับ
เชื่อน้อง นี่ไง นี่เดี๋ยวมึงจะโดนอย่างนี้เพื่อนในเซียนอ่ะ
โอ้ยพี่ใจเย็นพี่
มึงมา
ผมก็เด็กเด็กหัดเล่นนิดนึงแต่ก็
จบ เอามึงบอกมึงบอกรหัสห้องมาน้อง เอ้ยมึงอย่าเพิ่งกดนะแป๊บนึง
แอดสุธีนันนี่เข้าไรนิดนึงกับผมไหมครับ
ตื่นเต้น
ผมรอละห้าร้อยห้าสิบห้า
ผมรอละแป๊บนึงนะ ไอ้กัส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 น้อง ไอ้กัส ไอ้กัสไอ้กัสมึงว่ากูจะชนะไหมมึงว่าไม่ได้กัสกัสมึงว่าไงน้องมึงว่ากูจะแบบงานฮึมใส่มันไหมเพื่อนในเซียน
ผมขอสสกอร์อย่าขาดเกินนะพี่
ฮะหมายถึงมึงหมายถึงกูยิงมึงอย่าขาด
เอ๊ะขาผมกลัว ผมฝึกเล่นได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับพี่พี่คิดว่าประมาณเดือนหนึ่งนี้พี่ว่าจะแข่งไหม
โอเคน้อง แข็งแข็งแข็งน้องคือถ้าคือถ้าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวพี่สอนเอาไหมเดี๋ยวพี่สอนเอาไหมคือเวลาเล่นอ่ะวางไอวอลมึงต้องวางให้ไวเลยแล้วเวลายิงเสร็จมึงอย่ากดนั่งนะมึงยิงไปกดนั่งไวไปน่ะมัน damage มันจะ bug มึงเชื่อกูนี่กูทำมาหมดแล้วเทอร์โบนี่เดี๋ยวกูว่าตบได้หมดทุกคนแล้วไอเซียนโดกูตบบ่อยจะตายไม่เห็นคลิปหรอ
โอ้ย ครับครับ
กูยิงมันเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสองอ่ะโดนกูยังบ่อย
อ๋อ
ไอเซียนอ่ะ มามามา มากดเลยกดเลยกดเลยไปไปไป
กดแล้วว่าคนดูกดแล้วว่ะอ่านให้ด้วยนะพี่
เฮ้ยพี่อ่อนให้ผมนิดนึงด้วยนะ
เฮ้ยไม่ได้ดิน้อง มึงต้องมีความสามารถพอที่จะเข้าสาขากูดิวะ
ได้ครับผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะ
โอเคน้อง ถือว่าคุยกันรู้เรื่อง ผมยิงดีๆกูแกล้งเล่นเนี่ยกูแกล้งยิงไม่โดนเนี่ยบอกก่อน
โอ้ย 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 กูวีแรกมาแล้วอืม
กูต่อให้ก่อนกูบอกให้กูอ่อนให้ไงกูก็เลยแบบอ่อนให้มันแล้วกัน
พอพอได้อยู่ใช่ไหมพี่พอพอได้อยู่นะ
ดูมึงยิงมึงยิงนานเกินมึงยิงนานไปน้องคือถ้ากูเอาจริงมึงโดนไปตั้งนานแล้วเมื่อกี้เอาใหม่พี่ไม่กูอ่อนให้มึงก็เห็นอยู่คนดูกูนั่งชิวอะแบบกูนอนเล่นนะเมื่อกี้กูนอนเล่นนะเมื่อกี้
กูนอนเล่นน่ะเมื่อกี้
ก็รู้อยู่
เพิ่งเล่นได้เดือนเดียวเองพี่ เดี๋ยวผมจะฝึกให้ดีกว่านี้ครับ
เออ ไอ้ไม่ต้องกดดันน้องไม่ต้องกดดัน เล่นเลยเล่นเลยขอแบบยิงไว้ๆหน่อยเนาะขอยิงไว้ๆหน่อย
ครับ ครับ
มึงอาจจะถนัดซองควงก็ได้แบบ Desert มึงอาจยิงไม่เป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้า clan มาถ้าเข้าถ้าชนะได้เดี๋ยวสอนเล่น Desert
ได้ครับ Desert ผมปืนเป้ามันไม่ยากหน่อยยากหน่อย
Desert มึงมันกระโปโหลอะเมื่อกี้มึงยิงอะ
อุ้ย พี่เริ่มเอาจริงเลยเหรอผม
มึงจะได้เข้า clan ไหมเนี่ย มึงเล่นเงี้ย นี่กูยังไม่เอาจริงนะเนี่ย
ได้เข้า ผมอยากเข้ามากเลยเนี่ย
สู้เว้ยมึงต้องใช้ความพยายามเว้ยกูไม่
โอ้โหตื่นเต้น
โอเคคนดู
สงสารนะเว้ยไม่ผ่านนะคือไม่ผ่านนะเว้ย
มันได้มันได้ใจเกินไปแล้วเดี๋ยวผมเอาจริงเลยผมเอาเจ็ดหนึ่งเลยรอดู
ไม่ผ่านก็ต้องไปฝึกมาใหม่เว้ย
จูบก็ไม่โดน ระยะจูบนี่จูบนี่พี่เล่นเล่น
นะมึงจะพูดอะไรน้องเฮ้ยมึงตั้งใจเล่นมึงอย่ามึงพูดดิมึงเล่นก่อนมึงพูดยิ่งพูดตอนเล่นมึงยิ่งแย่เว้ย
ครับครับ ครับครับ
ว่ากูต้องมานั่งสอนเพื่อนในเซียนเล่นเกมอีกเซ็งวะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
ผมเอาจริงเลยนะพี่
คนที่เจอพี่ก็เป็นงี้ทุกคนแหละ
ผมขอจริงเลยแล้วกันนะพี่
มันออกการทุกคนแหละเจอพี่อะเออเอาจริงเลยเอาจริงเลยน้องเต็มที่เต็มที่เลยเต็มที่
โอ้ยโอ้ย
อ๋อซัดกูในไอ้นะเอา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 เฮ้ยมึงเลี้ยนเหรอเอ้ยมึงเลี้ยนเหรอมึงเลี้ยนเหรอพันยาต่อหน้าตามึงเลี้ยนเหรอ
เอา โอ้ยโอ้ย เฮ้ยโทษพี่โทษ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 
เฮ้ยมึงเลี้ยนเหรอเอ้ย
ขอโทษครับ ขอโทษเอา
โอ้ยโอ้โหแม่ง
ผมผมไม่รู้ผมไม่รู้จริงพี่อันนี้คือทำไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่กูนั่งปั๊มยามึงเห็นคาตามไม่ใช่จังหวะ timing แล้วเมื่อกี้โอ้มึงเอาเลื่อนจะด่า
จังหวะ timing พี่ถ้าทีเมื่อกี้มันมามันก็
มันไม่ timing มันไม่ timing เมื่อกี้กูพันยาไปสองกล่องแล้ว
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับขอโทษใจจริงครับพี่
เอ้ยมันเอ้ยกูว่ามันเอาเลื่อนไปว่ะโคโด
ขอโทษครับขอโทษ
แม่งเอาแม่งเอาเลื่อนกูเลยมึงต้องถึงเจ็ด
ครับขอโทษครับ
win นะมึงถึงจะผ่านอะถ้าเป็นแค่เพราะว่ามึงเลื่อนเสียไปแล้ว win นึงไง
ครับครับ
เพราะถ้าถ้าไม่งั้นมึงโดนกูด้วยเผื่อ win เมื่อกี้ มันจะเป็นสามหนึ่งแล้วด้วยไงสกอร์อะไม่งั้นอะ
อุ้ย อุ้ย แดง ไม่ได้ไม่ได้
อย่าน้องอย่าน้องจะเล่นเหลือจะเล่นเหลือพี่ปั๊มยาอยู่
อุ้ย อุ้ย บราโว
เอาพ่อมึงไงสัตว์ใส่แม่งหรอก
โอ้โอ้ขอโทษพี่ผมลั่นลั่นพี่ด้วยขอโทษครับ
แม่ง ยั่วยั่วลมกู กูต่อให้นิดหน่อย
ผมดันหาพี่อย่างเดียวเลยเมื่อกี้ผมพยายามเล่นเต็มที่ครับ
นี่อย่างนี้แหละที่กูต้องการคนนี่อย่างนี้
ครับ
พี่ไม่ดันหาผมเลยอะ
แต่แต่พี่ก็ไม่ได้ดันหาผมเลยนะ
กูดูเชิงไงกูต้องดู step การดันมึงด้วยมึงจะเอามาเผื่อแบบมีชนคงชนแคนนิดนึงจะได้แบบเออจะได้รู้ว่าใช้งานได้หรือเปล่า
อ่า ได้ผม
คือ step กูดันไม่ดุหรอก ดูกูเล่นให้ดู
ผมผมดันไปหาพี่เลยแล้วกัน
เออแล้วมาแล้วมาแล้วมา
ไม่ เฮ้ยเมาส์อย่าหลอน
แดง
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
บ้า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 โว้
บ้าว่าพ่อมึงไอ้เฮียนี่เอาอีกแล้วไอ้เฮียนี่เอาอีกแล้ว
เฮ้ยโทษโทษโทษ พี่โทษโทษโทษครับโทษโทษโทษ
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยมันอย่าลั่นนี่
ว่าไอ้เฮียนี่บิวอารมณ์กูเกินว่ะ
โทษพี่โทษโทษครับครับขอไป
เดี๋ยวบินจัดเออโทษทีอารมณ์แม่งบิวอารมณ์กูจัดอะแม่งบาโวบาโวอยู่นั่นอะพ่อมึงอยู่บราซิลบ้างไอ้สัตว์
ลองเพลงใกล้ๆดิลองเพลงใกล้ๆดิ
ไกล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  เออไกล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 เฮ้ยใครโทรมาเนี่ยเฮ้ยเพลงอะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงมึงกูกูว่ามึงแปลกๆกันเนี่ย
ไกลไกลไกล เออ
เฮ้ยมึงเลิกบิวอารมณ์ดิไอ้ซอด กูโมโหแล้วกูเล่นไม่ออกเว้ย
เฮ้ย อุ้ย อุ้ย แดง แดง โอ้ แดง แดง โอ้ โอ้ โอ้ย ได้บ้าโว้ย รู้ไม่รู้ ได้บ้าโว้ย รู้โทษโทษ
เออเออเออไอ้เฮียนี่
โอ้โหพี่โทษโทษโทษพี่
เฮ้ยมึงเอาอีกแล้วนะมึงเอาอีกแล้วไอ้สัตว์
เซียนห้าวินแล้วเพื่อนเซียน ได้ยินเปล่าเซียนห้าวินแล้วเพื่อน
เฮ้ยมึงหุบปากดิเฮียกูรู้ไรสัตว์
อุ้ย ครับครับ ตื่นเต้นจะได้เข้าจมูก
อันนี้หนึ่งหนึ่งกับใครเนี่ยเพื่อน
หนึ่งกับพี่จัดจัดจัดติน
ที่อยู่เทอร์โบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ที่อยู่เทอร์โบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ที่มึงไปดูกูนะ
จับติดพ่อมึงอะจัดแครี่สัตว์
เอ้ยไม่ใช่พี่จัดจัดกาดเอ้ยไม่ใช่จัดอะไรจัดตินเออ
แต่แต่ เทอร์โบ
ใช่เทอร์โบ
เฮ้ยเฮียมึงเอาดีๆดิมึงเอาดีๆดิมึงเอาดีๆดิ
เฮ้ยเติ้ลเติ้ลเติ้ลเดี๋ยวเพิ่งกวนกูเติ้ลของกู
ไหนเพื่อน กี่วินแล้วเพื่อน
ห้าแล้วห้าแล้ว เฮ้ยกูจะได้เข้าแล้วเพื่อนเดี๋ยวมึงตามกูมานะเติ้ล โอ้ยเวียงอุ้ย
ปังบ้าโว้ยตอนพี่ตอนตอนตอนพี่ตอน
เฮ้ยเฮียนี่เหลือนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮียนี่เหลือนเฮ้ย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 มันเฮียไอ้สัตว์เป็นอะไรมีอาการหนอไอ้เฮีย
เฮ้ย
มึงมีอาการหนอไอ้สัตว์มีอาการหนอไอ้เฮียกูปั๊มยาวไหนวะมึงมีอาการหนอ ไอ้ชาติหมามีอาการไหนสัตว์
อย่างกากเลยเฮ้ย
อย่ากากพอมาเฮ้ยมึงเอาอะกูไหมไอ้เฮีย
ไม่ ไอเซียนเอ้ยใครพูดแล้วไม่
ไอ้เฮียบ้านมึงอยู่ไหนมึงมากรุงเทพไหมมึงมากรุงเทพไหมกูขอมึงทีว่ะ
พี่ขอโทษพี่ขอโทษไม่เมื่อกี้ผมเป็นคนที่แบบควบคุมอารมณ์ไม่ได้พี่มันชอบลั่นอ่ะมันชอบลั่นอ่ะ
มึงไม่ต้องควบคุมไอ้สัตว์ เงียบปากไปเลยไอ้เฮีย กูแบนแม่งหรอก
เอ้ยผมชอบควบคุมอะไรไม่ได้อ่ะจะมีเกียร์สองให้ผมหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย น่ะ ชอบลั่นอ่ะเวลาผมแบบอีกแค่วิดีโอทุกคนผมจะได้เข้าหรือเปล่า บ้าเลย บ้าเลย เสียง ทำได้กับเพื่อน
ไม่ต้องเข้าไอ้สัตว์
พี่จัดออกนี้เลยเนี่ยพี่จัดออกนี้เลยพี่จัดออกนี้เลยคุณดูไอ้เหี้ยพี่จัดออกนี้เลยน่าจะหัวร้อนจัดอ่ะ
ไอ้เหี้ย แม่งด่ากูเละไอ้สัตว์อย่าให้กูรู้นะแม่งอยู่ที่ไหนไอ้เหี้ย กูว่ากูเลิกใส่ไก่เซียนไปแล้วเดี๋ยวแม่งกับกูได้ต่อยกัน
ก็คุณดูก็ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปทักง้อพี่จัดนะครับเดี๋ยวผมจะไปบอกพี่จัดอีกทีนึงว่าแบบผมถ่ายคลิปนะพี่จัดก็น่าจะแบบไม่โกรธถ้ารู้ว่าถ่ายคลิปก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอยากให้ผมปลอมตัวไป test clan ใครอีกหรือว่าไปเหนือใครอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับก็อันนี้เพื่อนผมนะครับน่าจะเป็นทีมงานผมด้วยอันนี้ชื่อตั้มอันนี้ชื่อเติ้ลนะครับก็ฝากติดตามพวกผมเป็นนานๆนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ
มั่ว